สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับ Goboy พาตะลอนนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อนะฮะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงตรง รูท12แล้ว เดี๋ยวเราก็ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็อากาศก็ไม่ร้อนนะครับแต่ว่าอากาศเย็นอยู่ ตั้งแต่เด็กน้อยมา อากาศเริ่มเย็น คาดว่าน่าจะมีฝนด้วยซ้ำครับ ครึ้มๆ แล้วชม บรรยากาศกันไปเรื่อยๆ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่สวยเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ไม่แน่ใจว่ารูท12อีกไกลหรือเปล่า แต่น่าจะใกล้แล้ว นะครับคุณผู้ชม อากาศครึ้มมาก ครึ้มฝน อันนี้เราวิ่งมาจาก พิษณุโลกนะครับ ตามเส้นทางอ่างทองมาเรื่อยๆ เราก็จะถึง แยกแคมป์สนแล้วเราก็จะเลี้ยวขวา แต่ก่อนที่เราจะเลี้ยวขวาไปทางเขาค้อเราจะแวะไปเติมน้ำมันก่อน เพราะตอนนี้น้ำมันเราเหลือ2 ขีด เพราะว่าเมื่อเช้าเราไม่ได้เติมน้ำมันยังมีอยู่เมื่อเช้า เลยกะเติมยังไงก็ต้องถึงจุดพักตรงนี้พอดีแคมป์สน ค่อยมาเติมแคมป์สนทีเดียว เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมกับภาพบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน คืนนี้แหละได้สนุกแน่ถ้าฝนตก ขออนุญาตตัดภาพก่อนนะครับคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชม ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วครับเราจะไปไม่ถึงเลยครับเดี๋ยวเราจะแวะ ใส่เสื้อกันฝนก่อน กันพลาด แวะข้างหน้าแล้วครับ ใส่เสื้อกันฝนใส่อะไรให้เรียบร้อยก่อน
เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ ผ่านแยกแคมป์สนมาแล้วนะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่ อุทยานแห่งชาติเขาค้อนะครับ ตอนนี้ เสียงเราหายนะครับ เนื่องจากเมื่อกี้เรา จอดรถใส่เสื้อกันฝนแล้ว เราถอดสายไมค์ออก เราดันลืมใส่สายไมค์กลับเข้าไปนะครับ ก็เลยทำให้มีแต่เสียงลม เราก็เลยตัดเสียงออกครับ เสียงบรรยายเราก็เลยหาย ตอนนี้ก็ อากาศไม่ร้อนนะครับ ที่นี่ ขึ้นชื่อว่า อากาศเย็นทั้งปีนะครับ ที่เขาค้อนะครับ มาหน้าไหนก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ เย็นทั้งปี ตอนนี้ที่วันนี้ที่เรามาเนี่ย คนยังไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ จริงๆหน้าฝนมันก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับ สำหรับที่นี่ เดี๋ยวเราก็ขี่รถชม ภาพบรรยากาศกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ ขอ อนุญาตตัดภาพไป อีกที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ เอาละครับผู้ชม เราก็มาถึงตรง จุดชมวิวนะครับ ที่ยอดฮิต แห่งเขาค้อกันนะครับ ตรงนี้ต้องมาช่วงเช้านะครับ น่าจะมีหมอกขึ้นนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ ผู้คน ที่เดินทางมาท่องเที่ยวนะครับ ชอบมาถ่ายรูปกับ หมอก ที่ ลอยขึ้นมานะครับ ไปครับเดี๋ยวเราก็ เดินทางกันต่อเลยดีกว่า คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจมาก็แวะมาถ่ายรูปได้นะครับ ตรงนี้เช้าๆจะมีหมอกขึ้น หนาแน่นเหมือนกันนะครับ กลับมาพบกันในช่วง อุทยานแห่งชาติเขาค้อครับ ตอนนี้เราก็ ไม่ได้ไปนอนที่ลานกระซิบจันทร์ละ เรามานอนกันที่ อุทยานเลยครับ เพราะว่า สมาชิกอีกท่านหนึ่งยังไม่มาครับ เขาไม่ให้ขับรถขึ้นตอน 4:30ครับ ก็เลยต้องเหตุให้ต้องมานอนกันที่อุทยาน อันนี้เรากาง tarp กันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเหลือผมกางไม่ได้กางเต็นท์เดี๋ยวค่อยๆกาง อันนี้กางใกล้กับ ลำธารนะครับ บรรยากาศเขียวชอุ่ม ฝนเพิ่งลงมาหมาดๆ เดี๋ยวผมถ่ายให้ชมบรรยากาศอีกทีนะครับ ตอนนี้ขอ กางเต็นท์ก่อน เดี๋ยวฝนตกไม่ได้นอน เอาละครับผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ กางเต็นท์เสร็จ จัดของเสร็จแล้วนะครับ เตาเตอตั้งหมดละเหลือแต่รอเพื่อนมาแล้วก็เตรียม ย่างหมูกินกัน อาจจะ หุงข้าวทอดไข่เพิ่มเติม เพราะว่าดูแล้วถ้าย่างหมูอย่างเดียวน่าจะไม่อิ่ม เดี๋ยวไม่อิ่มแล้วก็จะนอนไม่หลับ ที่นี่อากาศเย็นมากนะครับผู้ชม อากาศเย็นเลยแหละ เย็นเพราะฝนตกหรือเปล่าตอนนี้ก็ไม่รู้นะครับเงียบมากครับมีแค่ไม่กี่เต็นท์ ตรงลานกลางเต็นท์2อะผมมานอนตรงกลางลานเต็นท์2ตอนนี้มีอยู่3เต็นท์นะครับ รวมผมด้วยนะครับมี3เต็นท์ แล้วก็ลานกลางเต็นท์1มีอยู่เต็นท์หนึ่งไม่ใช่เต็นท์หรอกครับเขานอนในรถ แล้วก็กาง tarp เอา โอเคเดี๋ยว เจอกันอีกทีช่วง อาหารค่ำเลยนะครับ ไว้เจอกันครับ เอาแล้วคุณผู้ชม กลับมาพบกันในช่วง มื้อค่ำนะครับ เนี่ยนะครับ หมูย่าง หมักพริกไทยดำนะครับ เมนูประจำแคมป์ เนี่ยครับ น่ากินไหมครับ
เอาละผู้ชมตอนนี้ก็เสียงหายแล้ว ยังไงก็ขอฝาก คลิปไปด้วยนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับอย่าลืม กดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับทริปนี้ก็ ทิ้งภาพ บรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ